หนึ่ง เวลาแห่งการคิดบัญชีของมนุษย์ได้ใกล้เขามาแล้ว โดยที่พวกเขาอยู่ในสภาพหลงลืมเป็นผู้ผินหลังให้ สอง ไม่มีข้อตักเตือนใหม่ๆจากพระเจ้าของเขามายังพวกเขาเว้นแต่ว่าพวกเขารับฟังมันและพวกเขาล้อเล่นไปด้วย สาม จิตใจของพวกเขาเผลอเรอและบรรดาผู้อธรรมต่างกระซิบกระซาบระหว่างกันว่า เขา มุฮัมมัด นี้มิใช่ใครอื่นนอกจากเป็นสามัญชนเยี่ยงพวกท่าน พวกท่านจะยอมรับมายากลทั้งๆที่พวกท่านรู้เห็นอยู่ว่ามันเป็นมายากลกระนั้นหรือ สี่ เขา มุฮัมมัดกล่าวว่า พระเจ้าของฉันทรงรอบรู้ทุกคำพูด ทั้งในชั้นฟ้าและแผ่นดินและพระองค์เป็นผู้ทรงได้ยินเป็นผู้ทรงรอบรู้ ห้า แต่ทว่าพวกเขากล่าวว่า มันเป็นความฝันที่สับสนหากแต่ว่าเขาได้เสกสรรปั้นแต่งมันขึ้นหากแต่ว่าเขาเป็นกวี ถ้าเช่นนั้นให้เขานำหลักฐานหนึ่งมาแสดงแก่เรา เช่นเดียวกับบุคคลในยุคก่อนๆได้ถูกส่งมา หก ไม่มีชาวเมืองใดก่อนหน้าพวกเขา มุชอริกีนมักกะ ซึ่งเราได้ทำลายมัน ชาวเมืองนั้น ได้ศรัทธาแล้วพวกเขา มุชอริกีนมักกะ จะศรัทธากระนั้นหรือ เจ็ด และพวกเขาปรารถนาที่จะวางแผนร้ายแก่เขา แต่เราได้ทำให้พวกเขาประสบกับความสูญเสียมากยิ่งกว่า แปด และเรามิได้ทำให้พวกเขา บรรดานบี มีร่างกายที่ไม่ต้องการอาหาร เช่นมลาอิกะ และพวกเขามิได้เป็นผู้มีชีวิตยั่งยืน เก้า และเรามิได้ทำให้สัญญาเป็นที่ประจักษ์จริงแก่พวกเขา และเราได้ให้พวกเขารอดพ้นและผู้ที่ประสงค์และเราได้ทำลายผู้ปฏิเสธละเมิดฝ่าฝืน สิบ เราขอสาบานว่าแท้จริงเราได้ให้คัมภีร์อัลกุรอานมายังพวกเจ้า ในนั้นมีข้อเตือนสติแก่พวกเจ้า พวกเจ้าไม่ใช้สติปัญญาคิดบ้างดอกหรือ สิบเอ็ด และกี่มากน้อยแล้วที่เราได้ทำลายหมู่บ้านที่อธรรม ปฏิเสธการศรัทธา และเราได้ให้หมู่ชนอื่นเกิดขึ้นมาแทนที่หลังจากนั้น สิบสอง เมื่อพวกเขารู้สึกว่าการลงโทษของเราเกิดขึ้นแล้วพวกเขาจึงวิ่งหนีออกไป สิบสาม มลาอิกะพูดกับพวกนั้นว่า พวกท่านอย่าวิ่งหนีสิและจงกลับไปยังสิ่งที่พวกท่านได้รับความสำราญ และยังที่พักของพวกท่านเพื่อว่าพวกท่านจะได้ถูกสอบถามสิ่งที่เกิดขึ้นแก่ท่าน สิบสี่ พวกเขากล่าวว่า โอ้ ความหายนะที่เกิดขึ้นแก่เราแท้จริงเรานั้นเป็นผู้อธรรม สิบห้า ไม่ทันที่คำพูดของพวกเขาจะสิ้นสุดลง เราก็ได้ทำลายพวกเขาเสมือนพืชที่ถูกเก็บเกี่ยวมอดไหม้ไป สิบหก และเรามิได้สร้างชั้นฟ้าและแผ่นดิน และสิ่งที่อยู่ในระหว่างทั้งสอง เพื่อการสนุกสนานอย่างไร้ประโยชน์ สิบเจ็ด หากเราปรารถนาที่จะเอาเป็นเครื่องเล่นสนุกสนาน เราก็จะเอามันจากที่มีอยู่ที่เรา หากเราปรารถนาจะกระทำเช่นนั้น สิบแปด แต่ว่าเราได้ให้ความจริงทำลายความเท็จแล้วเราก็ให้มันเสียหายไป แล้วมันก็จะมลายสิ้นไปและความหายนะจะประสบแก่พวกเจ้า ในสิ่งที่พวกเจ้ากล่าวเสกสรรปั้นแต่งต่ออัลลอฮ์ สิบเก้า และเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ผู้ที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน และผู้ที่อยู่ณที่พระองค์ มลาอิกะ พวกเขาจะไม่ลำพองตนในการเคารพภักดีพระองค์ และพวกเขาจะไม่เหนื่อยหน่าย ยี่สิบ พวกเขาจะแซ่ซอร้องสดุดีพระองค์ในเวลากลางคืน และกลางวันโดยไม่ขาดระยะ ยี่สิบเอ็ด แต่ทว่าพวกเขา มุชอริกีน ได้ยึดถือบรรดาพระเจ้าจากพื้นดิน โดยคิดว่าสิ่งเหล่านั้นสามารถจะให้คนตาย ฟื้นคืนชีพมาได้กระนั้นหรือ ยี่สิบสอง หากในชั้นฟ้าและแผ่นดินมีพระเจ้าหลายองค์ นอกจากอัลลอฮ์แล้วก็จะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างแน่นอน อัลลอฮ์พระเจ้าแห่งบัลลังก์ทรงบริสุทธิ์จากสิ่งที่พวกเขาเสกสรรปั้นแต่งขึ้น ยี่สิบสาม พระองค์จะไม่ทรงถูกสอบถามในสิ่งที่พระองค์ทรงปฏิบัติ และพวกเขาต่างหากที่จะถูกสอบถาม ยี่สิบสี่ พวกเขาได้ยึดถือบรรดาพระเจ้านอกจากพระองค์กระนั้นหรือ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ขอให้พวกท่านนำหลักฐานของพวกท่านมา นี่คือคัมภีร์ที่อยู่กับฉัน อัลกุรอาน และคัมภีร์ที่มีอยู่ก่อนหน้าฉัน เตารอตอและอินญีลอ แต่ว่าส่วนใหญ่ของพวกเขาไม่รู้ความจริง พวกเขาจึงผินหลังเมินห่าง ยี่สิบห้า และเรามิได้ส่งรอซูลคนใดก่อนหน้าเจ้านอกจากเราได้วะฮีแก่เขาว่า แท้จริงไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากข้า ดังนั้นพวกเจ้าจงเคารพภักดีต่อข้า ยี่สิบหก และพวกเขา มุริกูล กล่าวว่าพระผู้ทรงกรุณาปราณีทรงยึดมะลาอิกะเป็นพระบุตร มหาบริสุทธิ์แห่งพระองค์แต่ว่าพวกเขา มะลาอิกะ เป็นบ่าวผู้มีเกียรติ ยี่สิบเจ็ด พวกเขาจะไม่ชิงกล่าวคำพูดก่อนพระองค์ และพวกเขาปฏิบัติตามพระบัญชาของพระองค์ ยี่สิบแปด พระองค์ทรงรอบรู้สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าพวกเขาและสิ่งที่อยู่เบื้องหลังพวกเขา และพวกเขาจะไม่ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ใด นอกจากผู้ที่พระองค์ทรงพอพระทัย และเนื่องจากความกลัวพวกเขาจึงเนื้อตัวสั่น ยี่สิบเก้า และผู้ใดในหมู่พวกเขาที่กล่าวว่า แท้จริงฉันคือพระเจ้าอื่นจากพระองค์ เขาผู้นั้นเราจะตอบแทนลงโทษด้วยนรก เช่นนั้นแหละเราตอบแทนบรรดาผู้อธรรม สามสิบ และบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเหล่านั้นไม่เห็นดอกหรือว่า แท้จริงชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินนั้นแต่ก่อนนี้รวมติดเป็นอันเดียวกัน แล้วเราได้แยกมันทั้งสองออกจากกัน และเราได้ทำให้ทุกสิ่งมีชีวิตมาจากน้ำ ดังนั้นพวกเขาจะยังไม่ศรัทธาอีกหรือ สามสิบเอ็ด และเราได้ทำให้เทือกเขามั่นคงในแผ่นดินเพื่อมันจะมิได้หวั่นไหวไปกับพวกเขา และเราได้ทำให้หุบเขาเป็นทางกว้างในแผ่นดินนั้น เพื่อว่าพวกเขาได้ใช้เป็นทางเดินอย่างถูกต้อง สามสิบสอง และเราได้ทำให้ชั้นฟ้าเป็นหลังคา ถูกรักษาไว้ไม่ให้หล่นลงมาและพวกเขาก็ยังผินหลังให้สัญญาณต่างๆของมัน สามสิบสาม และพระองค์ผู้ทรงสร้างกลางคืนและกลางวัน และดวงอาทิตย์และดวงจันทร์แต่ละหน่วยโคจรตามจักรราศี สามสิบสี่ และเรามิได้ทำให้บุคคลใดก่อนหน้าเจ้าอยู่ยั่งยืนนาน หากเจ้าตายไปพวกเขาจะมีชีวิตอยู่ยงคงต่อไปกระนั้นหรือ สามสิบห้า ทุกชีวิตย่อมลิ้มรสความตายและเราจะทดสอบพวกเจ้าด้วยความชั่วและความดี และพวกเจ้าจะต้องกลับไปหาเราอย่างแน่นอน สามสิบหก และเมื่อบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา กุฟอฟารอมมักกะ พบเห็นเจ้าพวกเขาก็ถือเอาเจ้าเป็นที่ล้อเลียน คนนี้นะหรือที่กล่าวตำหนิพระเจ้าของพวกท่าน ทั้งๆที่พวกเขาก็กล่าวตำหนิพระผู้ทรงกรุณาปราณี โดยพวกเขาเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธา สามสิบเจ็ด มนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาด้วยความรีบร้อน ข้าจะแสดงสัญญาณต่างๆของข้าให้พวกเจ้าเห็นฉะนั้นพวกเจ้าอย่าได้เร่งข้าเลย สามสิบแปด และพวกเขากล่าวว่า เมื่อใดเล่าสัญญานี้จะเกิดขึ้น หากพวกท่านเป็นผู้สัตย์จริง สามสิบเก้า หากบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธารู้ว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะป้องกันไฟจากทางด้านหน้าของพวกเขาและทางด้านหลังของพวกเขา และพวกเขาจะไม่ได้รับความช่วยเหลือ สี่สิบ แต่ว่ามันจะมาถึงพวกเขาโดยฉับพลันไม่รู้ตัว แล้วจะทำให้พวกเขาตกใจดังนั้น พวกเขาจึงไม่สามารถที่จะผลักดันให้พ้นไปได้ และพวกเขาก็ไม่อาจจะประวิงเวลาต่อไปได้ สี่สิบเอ็ด และโดยแน่นอนบรรดารอซูลก่อนหน้าเจ้าได้ถูกเย้ยหยันมาแล้ว แล้วการลงโทษได้ประสบแก่บรรดาผู้ที่เย้ยหยันต่อบรรดารอซูลในสิ่งที่พวกเขาได้เย้ยหยัน สี่สิบสอง จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ใครเล่าจะคุ้มกันรักษาพวกท่าน ในเวลากลางคืนและกลางวันจากพระผู้ทรงกรุณาปราณี แต่ทว่าพวกเขาเป็นผู้ผินหลังให้การรำลึกถึงพระเจ้าของพวกเขา สี่สิบสาม หรือว่าพวกเขามีพระเจ้าหลายองค์ นอกไปจากเราข้อป้องกันพวกเขาทั้งๆที่พระเจ้าเหล่านั้นไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเอง และไม่สามารถป้องกันตัวเองให้พ้นจากการลงโทษของเราได้ สี่สิบสี่ แต่ทว่าเราได้ให้ความสุขสำราญแก่พวกเขาและบรรพบุรุษของพวกเขา จนกระทั่งพวกเขามีอายุยั่งยืน พวกเขาไม่เห็นดอกหรือว่าแท้จริงเราได้มายังแผ่นดินเพื่อทำให้มันคับแคบลงจากขอบเขตของมัน แล้วพวกเขาจะเป็นผู้ชนะอีกหรือ สี่สิบห้า จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด แท้จริงฉันเพียงตักเตือนพวกท่านด้วยวะฮีเท่านั้น แต่คนหูหนวกไม่ได้ยินเสียงเรียกร้อง เมื่อพวกเขาถูกตักเตือน สี่สิบหก และหากการลงโทษเพียงเล็กน้อยจากพระเจ้าของเจ้าประสบกับพวกเขา แน่นอนพวกเขาก็จะกล่าวว่า โอ้ ความหายนะแก่เราแท้จริงเราเป็นผู้อธรรม สี่สิบเจ็ด และเราตั้งตราชูที่เที่ยงธรรมสำหรับวันกิยามะห์ ดังนั้นจะไม่มีชีวิตใดถูกอธรรมแต่อย่างใดเลย และแม้ว่ามันเป็นเพียงน้ำหนักเท่าเมล็ดพืชเล็ก เราก็จะนำมันมาแสดงและเป็นการพอเพียงแล้วสำหรับเราที่เป็นผู้ชำระสอบสวน สี่สิบแปด และแท้จริงเราได้ให้แก่มูซาและฮารูน ซึ่งคัมภีร์เตารอ ที่แยกระหว่างความจริงกับความเท็จและเป็นแสงสว่างแห่งดวงประทีปและข้อตักเตือนสำหรับบรรดาผู้ยำเกรง สี่สิบเก้า บรรดาผู้เกรงกลัวพระเจ้าของพวกเขาโดยที่พวกเขาไม่เห็น และพวกเขายังหวั่นกลัวต่อวันอวสานด้วย ห้าสิบ และนี่คืออัลกุรอานเป็นการตักเตือนที่จำเริญซึ่งเราได้ให้มันลงมา แล้วพวกเจ้ายังจะปฏิเสธมันอีกหรือ ห้าสิบเอ็ด และโดยแน่นอนเราได้ให้ความเฉลียวฉลาดแก่อิบรอฮีม แต่ครั้งก่อนโดยที่เรารู้จักเขาดี ห้าสิบสอง ขณะที่เขากล่าวแก่บิดาของเขาและกลุ่มชนของเขาว่า รูปปั้นอะไรกันนี่ที่พวกท่านเฝ้าบูชากัน ห้าสิบสาม พวกเขากล่าวว่าเราได้พบเห็นบรรพบุรุษของเราเป็นผู้สักการะบูชามันก่อน ห้าสิบสี่ เขากล่าวว่าโดยแน่นอนพวกท่านและบรรพบุรุษของพวกท่านอยู่ในการหลงผิดอย่างชัดแจ้ง ห้าสิบห้า พวกเขากล่าวว่าท่านได้นำความจริงมาเสนอแก่เราหรือท่านเป็นแต่เพียงคนหนึ่งในพวกล้อเล่น ห้าสิบหก เขากล่าวว่าแต่ที่แท้จริงพระเจ้าของพวกท่านคือพระเจ้าแห่งชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินซึ่งพระองค์ทรงเนรมิตมันและฉันเป็นผู้หนึ่งในหมู่ผู้เป็นพยานต่อการนี้ ห้าสิบเจ็ด และขอสาบานด้วยพระนามของอัลลอฮ์แท้จริงฉันจะวางแผนต่อต้านรูปปั้นทั้งหลายของพวกท่านหลังจากที่พวกท่านผินหลังกลับออกไป ห้าสิบแปด ดังนั้นเขาได้ทำให้มันแหลกลานเหลือไว้เพียงรูปปั้นตัวใหญ่สำหรับพวกเขาหวังว่าพวกเขาจะได้กลับไปสอบถามมัน ห้าสิบเก้า พวกเขากล่าวว่าใครกระทำเช่นนี้กับพระเจ้าของเราแท้จริงเขาผู้นั้นอยู่ในหมู่อธรรมอย่างแน่นอน หกสิบ พวกเขากล่าวว่าเราได้ยินเด็กหนุ่มคนหนึ่งกล่าวตำหนิรูปปั้นเหล่านี้เขามีชื่อว่าอิบรอฮีม หกสิบเอ็ด พวกเขากล่าวว่าพวกท่านจงนำเขามาท่ามกลางสายตาของประชาชนหวังว่าเขาทั้งหลายจะได้เป็นพยาน หกสิบสอง พวกเขากล่าวว่าเจ้าเป็นผู้กระทำเช่นนี้ต่อพระเจ้าเหล่านั้นของเรากระนั้นหรืออิบรอฮีมเอ๋ย ดับเบิลยู หกสิบสาม เขากล่าวว่าแต่ว่าพระเจ้าตัวใหญ่ของพวกมันนี้ต่างหากเป็นผู้กระทำมันพวกท่านจงถามพระเจ้าเหล่านั้นสิพวกมันพูดได้ หกสิบสี่ ดังนั้นพวกเขาก็กลับมาคิดถึงตัวของพวกเขาเองแล้วกล่าวขึ้นว่าแท้จริงพวกท่านนั่นแหละเป็นผู้อธรรม หกสิบห้า ครั้นแล้วศีรษะของพวกเขาก็ก้มลงมาอยู่ในสภาพคอตกแล้วกล่าวว่าท่านก็รู้ดีอยู่แล้วว่ารูปปั้นเหล่านั้นพูดไม่ได้ หกสิบหก เขากล่าวว่าพวกท่านเคารพภักดีสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ที่มันไม่ให้คุณแก่พวกท่านและไม่ให้โทษแก่พวกท่านแต่อย่างใดเลยกระนั้นหรือ หกสิบเจ็ด เป็นที่น่ารังเกียจแก่พวกท่านและสิ่งที่พวกท่านเคารพบูชาอื่นจากอัลลอฮ์พวกท่านไม่มีสติปัญญาหรือ หกสิบแปด พวกเขากล่าวว่า จงเผาเขาเสีย และจงช่วยเหลือพระเจ้าทั้งหลายของพวกท่าน หากพวกท่านจะกระทำเช่นนั้น หกสิบเก้า เรา อัลลอฮ์ กล่าวว่า ไฟเอ๋ย จงเย็นลงและให้ความปลอดภัยแก่อิบรอฮีมเถิด เจ็ดสิบ และพวกเขาปรารถนาที่จะวางแผนร้ายแก่เขา แต่เราได้ทำให้พวกเขาประสบกับความสูญเสียมากยิ่งกว่า เจ็ดสิบเอ็ด และเราได้ให้เขา อิบรอฮีม และลูตอ หลายชายลูกของพี่ชาย รอดพ้นไปสู่แผ่นดินซึ่งเราได้ให้มีความจำเริญอุดมสมบูรณ์ในแผ่นดินนั้นแก่บรรดาชาติต่างๆ เจ็ดสิบสอง และเราได้ให้บุตรชื่ออิสฮากแก่เขา และยะกูบ หลาน เป็นการเพิ่มพูนและทั้งหมดนั้นเราได้ให้เป็นคนดีมีคุณธรรม เจ็ดสิบสาม และเราได้แต่งตั้งพวกเขาให้เป็นผู้นำเพื่อชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องโดยคำสั่งของเรา และเราได้วะฮีแก่พวกเขาให้ปฏิบัติความดี และทำรงการละหมาดแล้วบริจาคทานซะกาตและพวกเขาก็เป็นผู้เคารพภักดีต่อเราเท่านั้น เจ็ดสิบสี่ และละลูตอนนั้นเราได้ให้การเป็นนบี และวิชาความรู้แก่เขาและเราได้ให้เขารอดพ้นจากหมู่บ้านนั้น ซึ่งชาวบ้านได้กระทำความชั่วแท้จริง พวกเขาเป็นหมู่ชนที่ชั่วช้าและฝ่าฝืน เจ็ดสิบห้า และเราได้ให้เขาเข้าอยู่ในความเมตตาของเรา แท้จริงเขาเป็นคนหนึ่งในหมู่คนดี เจ็ดสิบหก และจงรำลึกถึงเรื่องราวของนูเมื่อเขาได้ร้องเรียน ต่ออัลลอฮ์ก่อนหน้านี้แล้วเราได้ตอบรับการร้องเรียกแก่เขา และเราได้ช่วยให้เขาและพรรคพวกของเขา รอดพ้นจากความทุกข์ระทมอันใหญ่หลวง เจ็ดสิบเจ็ด และเราได้ช่วยเหลือเขาให้รอดพ้นจากหมู่ชนที่ปฏิเสธต่อโองการของเรา แท้จริงพวกเขาเป็นหมู่ชนที่ชั่วช้า แล้วเราได้ให้พวกเขาทั้งหมดจมน้ำตาย เจ็ดสิบแปด และจงรำลึกถึงเรื่องราวของดาวูดอและสุไลมาน เมื่อเขาทั้งสองได้ตัดสินใจเรื่องไร่นาเมื่อฝูงแกะของชอนอหอมู่หนึ่งได้หลบเข้าไปกินพืชในเวลากลางคืน และเราเป็นพยานต่อการตัดสินของพวกเขา เจ็ดสิบเก้า ดังนั้นเราได้ดลใจให้สุไลมานเข้าใจการตัดสินนั้น และเราได้ให้ความเฉลียวฉลาดและวิชาความรู้ที่หลักแหลมแก่แต่ละคน และเราได้ทำให้ภูเขาและนกแซ่ซอร้องสดุดีร่วมกับดาวูดอ และเราเป็นผู้กระทำสิ่งเหล่านี้ แปดสิบ และเราได้สอนเขาให้รู้การทำเสื้อเกราะแก่พวกเจ้า เพื่อป้องกันเจ้าจากการรบพุ่งกัน แล้วพวกเจ้าจะเป็นผู้กตัญญูขอบคุณบ้างไหม แปดสิบเอ็ด และสำหรับสุไลมานเราได้ทำให้ลมกลายเป็นพายุตามคำบัญชาของเขาไปยังดินแดนซึ่งเราได้ให้ความจำเริญณที่นั้นและเราเป็นผู้รอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แปดสิบสอง และเราได้ให้ชัยดออนบางตัวดำน้ำให้สุไลมาน และพวกเขาทำงานอื่นจากนั้นและเราเป็นผู้คุ้มกันรักษาพวกเขาเหล่านั้น แปดสิบสาม และจงรำลึกถึงเรื่องราวของอายูบอ เมื่อเขาได้ร้องเรียนพระเจ้าของเขาว่า แท้จริงข้าพระองค์นั้นความทุกข์ยากได้ประสบแก่ข้าพระองค์และพระองค์เท่านั้นเป็นผู้ทรงเมตตายิ่งในหมู่ผู้เมตตาทั้งหลาย แปดสิบสี่ ดังนั้นเราได้ตอบรับการร้องเรียนของเขาแล้วเราได้ปลดเปลื้องสิ่งที่เป็นความทุกข์ยากแก่เขา และเราได้ให้ครอบครัวของเขาแก่เขา และเช่นเดียวกับที่เขาได้เคยมีมาก่อน เช่นบุตรหลานและพวกพ้อง เป็นความเมตตาจากเราและเป็นข้อตักเตือนแก่บรรดาผู้ที่เคารพภักดี แปดสิบห้า และจงรำลึกถึงเรื่องราวของอิสมาอีลและอิดริส และซาวกิฟอลิแต่ละคอนอเวในหมู่ผู้อดทนขันติ แปดสิบหก และเราได้ให้พวกเขาเข้าอยู่ในความเมตตาของเรา แท้จริงพวกเขาอยู่ในหอมู่คนดีมีคุณธรรม แปดสิบเจ็ด และจงรำลึกถึงเรื่องราวของซันนูน นบียูนุส เมื่อเขาจากไปด้วยความโกรธพรรคพวกของเขา แล้วเขาคิดว่าเราจะไม่ทำให้เขาได้รับความลำบาก แล้วเขาก็ร้องเรียนท่านกลางความมืดทึบทะมึนว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากกอพระองค์ท่าน มหาบริสุทธิ์แห่งพระองค์ท่านแท้จริงข้าพระองค์เป็นผู้หนึ่งในหมู่ผู้อธรรมทั้งหลาย แปดสิบแปด ดังนั้นเราได้ตอบรับการร้องเรียนของเขาและเราได้ช่วยให้เขารอดพ้นจากความทุกข์ระทมและเช่นเดียวกันนี้ เราช่วยบรรดาผู้ศรัทธา แปดสิบเก้า และจงรำลึกถึงเรื่องราวของซักริยาเมื่อเขาไร้องค์เรียนพระเจ้าของเขาว่า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ของพระองค์ทรงอย่าปล่อยให้ข้าพระองค์อยู่อย่างเดียวดาย และพระองค์ท่านเท่านั้นเป็นผู้สืบมรดกอันดียิ่ง เก้าสิบ ดังนั้นเราได้ตอบรับการร้องเรียนแก่เขา และเราได้ประทานบุตรแก่เขาคือยะฮอพินทุยา และเราได้ปรับปรุงแก้ไขภริยาของเขาให้เป็นปกติแก่เขา แท้จริงพวกเขาแข่งขันกันในการทำความดี และพวกเขาวิงวอนเราด้วยความหวังในการลงโทษของเรา และพวกเขาเป็นผู้ถ่อมตัวเกรงกลัวต่อเรา เก้าสิบเอ็ด และจงรำลึกถึงสตรีที่รักษาความบริสุทธิ์ของนางเอาไว้ แล้วเราได้เป่าวิญญาณของเราเข้าไปในนาง และเราได้ทำให้นางและบุตรของนางเป็นสัญญาณหนึ่งแก่มวลมนุษย์ เก้าสิบสอง แท้จริงนี่คือประชาชาติของพวกเจ้าซึ่งเป็นประชาชาติเดียวกันและข้าเป็นพระเจ้าของพวกเจ้าดังนั้นพวกเจ้าจงเคารพภักดีข้าเถิด เก้าสิบสาม และพวกเขาได้แตกแยกกันในเรื่องของศาสนาระหว่างเขากันเอง ทั้งหมดนี้พวกเขาจะเป็นผู้กลับไปหาเรา เก้าสิบสี่ ดังนั้นผู้ใดประกอบกรราดีทั้งหลาย โดยที่เขาเป็นผู้ศรัทธาสำหรับการอุตสาหะวิริยะของเขาจะไม่ถูกปฏิเสธ และแท้จริงเราเป็นผู้บันทึกความดีสำหรับเขา เก้าสิบห้า และเป็นที่ห้ามแก่ชาวเมืองที่เราได้ทำลายเมืองนั้นแล้วว่า แน่นอนพวกเขาจะไม่กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีก เก้าสิบหก จนกระทั่งเมื่อยะอโยจอและมะอโยจอถูกปล่อยออกมาจากกำแพง และพวกเขาจะหลั่งไหลกันลงมาจากทุกทิศทาง เก้าสิบเจ็ด และเมื่อสัญญาแห่งความจริงได้ใกล้เข้ามา ขณะนั้นเรื่องของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาคือสายตาของบรรดาผู้ปฏิเสธจะจ้องเขมองอแล้ว กล่าวว่า โอ้ ความหายนะของเรา แน่นอนยิ่งเราอยู่ในความหลงลืม จากทางหลับที่น่ากลัวนี้ ยิ่งกว่านั้นเรายังเป็นผู้อธรรมอีกด้วย เก้าสิบแปด แท้จริงพวกเจ้า มุชอริกีน และสิ่งที่พวกเจ้าเคารพบูชาอื่นจากอัลลอฮ์นั้น ทั้งหมดนั้นเป็นเชื้อเพลิงของนรก โดยพวกเจ้าจะเข้าไปอยู่ในนั้น เก้าสิบเก้า หากมันเหล่านั้นเป็นพระเจ้าจริงแล้วมันจะไม่เข้าไปอยู่ในนั้น และทั้งหมดจะเข้าอยู่ในนั้นอย่างถาวร หนึ่งร้อย สำหรับพวกเขาในนรกนั้นมีแต่เสียงครวญครางและพวกเขาในนรกนั้นจะไม่ได้ยินมันเลย หนึ่งร้อยหนึ่ง แท้จริงบรรดาผู้ที่ความดีจากเราได้ประสบแก่พวกเขามาก่อนนั้น ชนเหล่านั้นเป็นผู้ที่อยู่ห่างไกลจากมัน หนึ่งร้อยสอง พวกเขาจะไม่ได้ยินแม้แต่เสียงแผ่วเบาของมันและพวกเขาจะอยู่ในสวนสวรรค์อย่างถาวรตามที่จิตใจของพวกเขาปรารถนา หนึ่งร้อยสาม ความตื่นตระหนกอันยิ่งใหญ่จะไม่ทำให้พวกเขาเศร้าโศก และมลาอิกะจะพบพวกเขาแล้วกล่าวว่า นี่คือวันของพวกท่านซึ่งพวกท่านได้ถูกสัญญาไว้ หนึ่งร้อยสี่ วันซึ่งเราจะม้วนชั้นฟ้าประหนึ่งการม้วนแผ่นกระดาษสำหรับการบันทึก ดังเช่นที่เราได้เริ่มให้มีการบังเกิดครั้งแรก เราจะให้มันกลับเป็นขั้นมาอีกเป็นสัญญาผูกพันกับเราแท้จริงเราเป็นผู้กระทำอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยห้า และแท้จริงนั้นเราได้บันทึกไว้ในคัมภีร์อัสซะบูรอ หลังจากที่เราได้บันทึกไว้ในลูมะฟูซอว่า แผ่นดินนั้นปวงบ่าวของเราที่ดีมีคุณธรรมจะเป็นผู้สืบมรดกมัน หนึ่งร้อยหก แท้จริงในการกล่าวไว้เช่นนี้เป็นการเพียงพอสำหรับหมู่ชนที่เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ หนึ่งร้อยเจ็ด และเรามิได้ส่งเจ้ามาเพื่ออื่นใดนอกจากเพื่อเป็นความเมตตาแก่ประชาชาติทั้งหลาย หนึ่งร้อยแปด จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด แท้จริงฉันได้รับวะฮีมาให้ประกาศว่าแท้จริงพระเจ้าของพวกท่านนั้นคือพระเจ้าองค์เดียว ดังนั้นพวกท่านยังมิยอมนอนน้อมอีกหรือ หนึ่งร้อยเก้า หากพวกเขาผินหลังให้ก็จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าฉันได้ประกาศแจ้งให้พวกท่านทราบแล้วโดยถ้วนหน้า และฉันไม่รู้ว่าสิ่งที่พวกท่านถูกสัญญาไว้นั้นจะอยู่ใกล้หรือไกล หนึ่งร้อยสิบ แท้จริงพระองค์ทรงรอบรู้คำพูดที่เปิดเผยและทรงรอบรู้สิ่งที่พวกท่านปิดบังไว้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด และฉันก็ไม่รู้หวังว่าการประวิงเวลาอาจจะเป็นการทดสอบแก่พวกท่านและอาจจะเป็นการร่าเริงชั่วขณะหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบสอง เขา มุฮัมมัดกล่าวว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงชี้ขาดตัดสินแก่เราด้วยความจริง และพระเจ้าของเราคือพระผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงถูกขอความช่วยเหลือต่อสิ่งที่พวกท่านกล่าวหา